สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับนี่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นกิจกรรม Hyperbook นะครับผมแต่ให้เราสุ่มไปที่การันตีกินเกลือนะฮะ ซึ่งตอนแรกนึกว่า Hyperbook จะมาแล้วนะครับแต่แบบว่ามาในรูปแบบนี้นะครับผมว่า ไม่แน่ใจว่าประหยัดหรือว่าแพงกว่าเดิมนะครับเพราะว่า อันนี้มันคือการการันตีเนาะให้เราแบบว่าหมดเพชรตามนี้ได้เลยแต่แบบว่าถ้าเป็น Hyperbook เนี่ยนะครับ ตรงห้องแลบเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการที่แบบว่า เราจะใช้เพชรนะครับซื้อโทเค็นนะครับเพื่อในการสุ่มแต่ละขั้นละขั้นไปใช่ไหมครับอ่าตอนนี้มาแล้วสองอย่างก็คือดาบกับคาตานะอ่าดาบเอ เอ ดับเบิลยู กับคาตานะพูดผิดนะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าถ้ามาแบบเนี้ย น่าจะสุ่มข้างนอกน่าจะหมดเยอะน้อยกว่านะครับคุณดูเนาะก็ แล้วแต่ดุลพินิจหรือว่าการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับซึ่งพี่บอมว่าน่าจะถูกกว่าจริงๆนะถ้าเราซื้อตรงนี้นะถ้ามาอย่างเงี้ยก็คือมาแบบนี้หมดเลยไม่ดีกว่าหรอครับ จี เอ็ม นะครับ <laughs> แล้วก็แบบ ให้เราแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเอาดูถูกปะเออ ไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะคือแบบว่ามาทำอันนี้เลยดีกว่าไม่ดีกว่าแล้วครับไม่รู้เหมือนกันนะความคิดพี่บอมนะเออนะครับถ้ามาแบบนี้นะก็มาแบบนี้ทุกกิจกรรมเลยนะครับพ่อไม่ต้องหายไปบุ๊กก็ได้นะครับ แม่นนะครับ ก็ อยู่ที่ทุกคนคิดแล้วกันนะครับส่วนตัวผมว่าน่าจะถูกกว่าข้างในโทเค็นแต่ข้างในโทเค็นมันก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกกว่าด้วยนะครับอยู่ที่ดวงนะครับก็สกายวิงตัวนี้ก็เท่นะครับผมเนาะขี่ข้างบนหรือเปล่านะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับให้เราติ๊กสองอย่างออกนะครับเหมือนเดิมนะครับผม กล่องชุดนะฮะ เอ็ม พี นะครับขอติ๊กตรงนี้แล้วกันครับ ทองทองนะฮะ จริงควรติ๊กทองนี่ออกนะ อย่างเงี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เนี่ยทองออกนะครับแล้วก็สุ่มเก้าเพชรนะครับไปเรื่อยๆครับแต่เดี๋ยวผมสุ่มในแอปฟ้านะครับผมเนาะก็มีแจกรางวัลด้วยนะครับก็เข้ามาในแอปฟ้ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะแจกรางวัลให้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยคือแบบว่าก็จะมาพูดถึงว่าคุ้มไม่คุ้มนี่แหละนะครับยังไงก็ลองดุลและพินิจหรือว่าแล้วแต่ทุกคนนะฮะว่าชอบแบบไหนชอบในการสุ่มโทเค็น หรือว่าชอบในการที่แบบว่า ไปแบบสุ่มแบบนี้นะฮะก็ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็สายฟรีนะครับ อย่าลืมเล่นด้วยนะครับตรงนี้นะครับ คุ้มนะคุ้มตรงบัตรสร้างห้องนี่นะครับแล้วก็คุ้มตรงชุดนะแต่ชุดเนี่ยพี่ว่ามีละนะครับผมเนาะก็กว่าจะถึงนะ ต้องผ่านชุดไปอีกนะฮะโอ้โห เก็บยาวเลยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับเวลาก็มียี่สิบวันนะครับประมาณนี้เลยหลักๆสำหรับ กิจกรรมนะฮะ อันอื่นๆก็ ไม่มีอะไรมากครับผมเนาะก็ ประมาณนี้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายครับ